เสวยต้น สมัยรัชกาลที่ 6 คืออะไรเหมือนหรือต่างกับ ประพาสต้น สมัยรัชกาลที่ 5 ภาพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ประทับนั่งขวาสุด ขณะเสด็จประพาสต้นครั้งที่ 2 พ.ศ. 2449 ที่เมืองกำแพงเพชร ประพาสต้น สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 กับ เสวยต้น สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ราชาศัพท์สองคำที่แม้ลงท้ายว่า ต้น เหมือนกันแต่พระราชกิจทั้งสองแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ประพาสต้น ตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ทรงขึ้นครองราชย์โปรดการเสด็จประพาสไปตามมณฑลหัวเมืองต่างๆในประเทศในการเสด็จประพาสแต่ละครั้งบางครั้งก็เพื่อทรงตรวจราชการจัดการปกครอง มีการรับเสด็จอย่างเป็นทางการบางครั้งก็เพื่อสำราญพระราชอิริยาบถ ไม่โปรดให้มีการรับเสด็จเป็นทางการเรียกว่า เสด็จประพาสต้น หรือประพาสต้น ภาพ รัชกาลที่ 5 ครั้งเสด็จประพาสต้น หากการสำราญพระราชอิริยาบถนั้นเป็นแบบ สามัญ การเสด็จประพาสต้นจึงไม่มีท้องตราสั่งหัวเมืองให้จัดทำที่ประทับแรม การประทับแรมที่ใดเป็นไปตามพระราชหฤทัย ไม่มีขบวนเสด็จใหญ่โตและทรงเครื่องแต่งพระองค์อย่างชาวบ้านทั่วไป เรียกว่า ทรงเครื่องต้น และอื่นๆ ในรัชกาลของพระองค์มีการเสด็จประพาสต้นสองครั้งด้วยกันครั้งแรกเมื่อร.ศ. 123 พ.ศ. 2447 ครั้งที่สองเมื่อร.ศ. 125 พ.ศ. 2449 เสวยต้น แม้รัชกาลที่ 6 ทรงเป็น นักเรียนนอก โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาณประเทศอังกฤษตั้งแต่พระชนมายุเพียง 12 พรรษาและต้องประทับอยู่ถึง 9 ปีเศษหากโปรดที่จะดำเนินพระราชกิจประจำวันตามรอยพระราชบิดา แม้เวลาเสวยพระกระยาหารกลางวัน ก็ประทับเสวยกับพื้นอย่างไทยโบราณ เรียกกันว่า เสวยต้น และส่วนใหญ่เสวยด้วยพระหัตถ์ เครื่องราชูปโภคที่สำคัญในการเสวยคือ พระสุพรรณภาชอ พานปากแบน มีชื่อเรียกเป็นสามัญว่า โต๊ะ ส่วนเครื่องพระกระยาหารข้าวหวาน ที่จัดขึ้นมาถวายเป็นประจำเวลาเสวยนั้น จะเป็นอาหารไทยล้วนและเป็นอาหารพื้นๆที่คนไทยเรานิยมรับประทานกันทั่วไป แต่ปรุงแต่งประดิษฐ์ขึ้นด้วยฝีมืออันประณีต ภาพ พระสุพรรณภาชอบรรจุพระกระยาหารคาว หวาน พระกระยาหารคาวซึ่งจัดถวายในแต่ละวันนั้นจัดเป็นชุด มีพร้อมทั้งแกงเผ็ดแกงจืดปลาสำหรับแหนมเครื่องจิ้มผักสดหรือผักชนิดอื่นๆ เครื่องเคียงต่างๆประมาณไม่ต่ำกว่า10อย่างผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปเพื่อมิให้ทรงเบื่อ การเสวยต้นในนรัชกาลที่ 6 ดำเนินมาตลอดรัชสมัยมาเลิกไปตั้งแต่ทรงพระประชวรในวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ.
2468 และจากนั้นอีกเพียง2 สัปดาห์ก็เสด็จสวรรคต